สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้เรามาติดตั้งซับเมอร์สนะคะ ตัวนี้เป็น DC ค่ะสำหรับต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ สามารถลงบ่อ 3 นิ้วขึ้นไปได้ ขนาดท่อส่ง 1.2 นิ้ว เป็นของยี่ห้อทาโยนะคะ ปริมาณน้ำสูงสุดของเขาจะอยู่ได้ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ใช้พลังงานต่ำค่ะ วัสดุเป็นสแตนเลส ใบพัดเขาค่อนข้างเกรดดีพรีเมียมนะคะ มีตัวสะบัดทราย มีตัวป้องกันการทำงานของเขาเมื่อน้ำหมด ตัดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งมาหลายชุดแล้ว แต่วันนี้เราได้ถ่ายทำมาฝากให้ลูกค้าได้รับดูรับชมกันนะคะ ก็ทีมงานของเรามีช่างมาช่วยทั้งหมด 3 คนค่ะวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งซับเมอร์600 วัตต์นะครับ2แผงใช้แผง 360 วัตต์ 2 แผ่นนะครับ แผงเก็บ A นะครับ แผง mono นี่ครับ ที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็ 67 โวลต์นะครับ 2,400 รอบ กินกระแส 8 แอมป์นะครับ วัตต์ 544 วัตต์นะครับณตอนนี้ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ ว่าน้ำจะไงนี่ยังไม่ติดตั้งนะครับ ทดลองแผงก่อนนะครับ พื้นที่โดยรอบก็เป็นที่ไร่โล่งไม่มีไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับ ที่สูบบ่อบาดาลนี้นะครับ นี่เราหย่อนไปแค่ 60 เมตรนะครับ นี่ครับ น้ำที่ออกนี่น้ำเขายังไม่เคยสูบเลยนะครับ น้ำที่ได้นี่ก็ไปเต็มท่อนะครับ ท่อออก1 นิ้ว น้ำเป็นไงน้ำแรงดีไหมครับช่าง
แรงครับ แรงมากครับ กดไม่อยู่ครับ
น้ำออกเต็มท่อแล้วครับ1 นิ้ว 60 เมตรอยู่ใกล้สระนะครับ ลูกค้าก็ไปเติมน้ำลงในสระนะครับ นี่ไม่เคยสูบตั้งแต่เจาะมา เดี๋ยวไทยทำให้ดูอีกนะครับ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ลองก่อนนะครับ ลอง test ก่อน test ก่อนติดตั้งนะครับ พอหย่อนเสร็จเราก็ test น้ำเลยน้ำเริ่มใสแล้วนะครับ น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่ครับ โดยรวมรอบๆก็โล่งๆเลย เดี๋ยวติดตั้งเสร็จมาดูงานอีกต่อหนึ่งครับ
เดี๋ยวเราลองเปิดนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จแล้ว จากบ่อไม่ไกล เปิดลงสระทิ้งไว้นะคะ นี่บ่อ100 เมตร เพิ่งเริ่มติดตั้งครั้งแรกนะคะ เราก็บ่อยังไม่เคยสูบน้ำ นี่ค่ะ เปิดน้ำทิ้งลงสระนะคะ น้ำออกค่ะ เสร็จงานเรา น้ำจะมากจะน้อยอยู่กับบ่อลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าน้ำน้อย บ่อไม่มีน้ำ ก็ต้องควรหมั่นดูนะคะ อย่าให้ซับเมิร์ฟไหม้ ก็พยายามดู ถ้าน้ำมันน้อยมากๆ ก็ควรจะปิดมันไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ การติดตั้งซับเมิร์ฟ DC 2 แผง 360 วัตต์ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ ตัวซับเมิร์ฟส่งน้ำท่อทางน้ำออก 1.2 นิ้วนะคะ แล้วก็เราลดเป็นท่อ PVC 1 นิ้ว บ่อนี้ค่อนข้างน้ำน้อยนะคะ
ก็เต็มท่ออยู่
เต็มท่อไหม
เต็มท่อ มาเรื่อยๆ
ถ้าจะต่อขึ้นบ้านเข้าบ้านก็แนะนำให้ลดเป็น 6 หุนหรือ 4 หุนอีกรอบนะคะ เราก็วางแผนว่าจะลดเป็น 4 หุน อยู่ที่น้ำลูกค้าด้วยนะคะ บ่อมีน้ำหรือไม่ ใช่จะด่าแต่คนติดตั้งซับเมิร์ฟนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทดสอบอีกทีนึงน้ำมันจะมาไหม เพราะว่าเป็นบ่อบาดาลเพิ่งเจาะใหม่นะคะ จะส่งจากบ่อเดินท่อลดเป็น 6 หุน ไปที่บ้านน้อยในไร่นะคะ ระยะ 100 เมตรได้
บ่อไม่เคยสูบ
บ่อสูบครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เทสทดสอบไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็น้ำออกเต็มสายก็ประมาณนี้ละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ